โอ้มาเยี่ยมพี่เก่งโอ้ยไม่ได้มานาน สวัสดีครับ
เอาครับ
สวัสดีครับ ทำไมงานเยอะจังเลย
โอ้ ที่ผ่านมาหมดตังค์ไปหลายบาทแล้ว
รูปๆคำๆอะไรเนี่ย
นั่งเข้าชานปักธูปเรียกลูกค้าอยู่
เนี่ยผมก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพอดีแหละให้พี่เก่งดูให้ ผมจะไประยองพี่เก่ง ยืมรถตู้หน่อยดิ
เอาไปดิ
นั่นแหละให้พี่เก่งดูแลรักษาให้พอดีเลยเอ้ยทำไมผมใส่ยางเส้นนี้แล้วมันลื่นจังข้างหลัง
เลย หืม
ออกตัวลื่นสะบัดเลยนะ
อืม
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันเบา ยางมันเบามาก
มันไม่เหมือนยางหน้าเลยนะพี่เก่งมันคนละไซส์กันเลยนะ
อุ้ยใส่ยางลายนู้นดีกว่าลายไฟนี่ไม่ได้เรื่องแล้ว
ใช่ ไอเนี่ยสะบัดอยู่เรื่อยเลย เมื่อกี้เร่งแซง10 ล้อสะบัดเฉยนะ อันตรายมากถ้าหน้าฝนไม่รอดนะ ยางอะไรเนี่ย ทำยังไงดีได้ซื้อมาแล้ว เอามาไว้ข้างหน้าได้ไหม
ได้ เฮ้ยหน้ามันเท่ากันเหรอหน้าไม่เท่าเลย
มันหน้าเดียวกันไหม นะ ใช่ไหม
เออไม่เท่ากันเนี่ยข้อเสียของแม็กออฟเซ็ต
ดู ให้หน่อย ไหนมาพี่เก่งมาดูให้หน่อยอันนี้มันเท่าไหร่ หรือเราจะสลับยาง
หน้าเก้ามั้งข้างหลังสิ
ให้เขาสลับยางได้ไหม
ดูขอบก็ไม่
ไอ้นั่นมาไว้หน้าอันนี้ไปไว้หลังได้ไหม
เท่ากันปะวะเท่า
เท่าไหม
เท่าเลย
ดูให้หน่อยทำยังไงอ่ะมันเป็นยังไงดูยังไง
อยู่ข้างในเลย
อ่ะออฟลึกกี่นิ้วอันนี้9 นิ้วครึ่งอันนั้น10 นิ้วหรือเปล่า วัดให้หน่อย แต่มันสะบัดอันตรายมากเลยอันตรายแบบไม่อยากขับเลยอ่ะ เวลาเราออกตัวแรงๆมัน อย่างนี้เลยหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว ผมก็เลยกลัวเลยนะมันไม่เอาไม่อยู่ก็บอกอายุทำไมเขาถอดออก เนี่ยไม่จับพื้นเลยมันลื่นไปเลย ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาไม่ผ่านไม่ผ่าน ทีแรกว่าจะไประยองเอารถไปเดี๋ยวดูว่าของมันเยอะก็เลยขี้เกียจเอาลงเอารถตู้พี่เก่ง รถตู้พี่เก่งไปดีฝ่า พี่เก่งอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอ อยู่คนเดียวเหงาจังเอามีมอเตอร์ไซค์ไว้ใช้ด้วย ซื้อใหม่แล้วพี่เก่ง ซื้อใหม่ปะสปาร์ค
นี่จูปิเตอร์
ฮะ
จูปิเตอร์
เอาจูปิเตอร์อะไร
ดาวจูปิเตอร์
อะไรจูปิเตอร์ไหนดูสินึกว่ายามาฮ่าสปาร์คไม่ใช่ปะ RC โอ้ บ้านทำไมแปลนดีแท้เหรอทำไมสะอาดเอี่ยมอ่องจังเลย ฮะพี่เก่ง มีคนมาทำความสะอาดช่วยบ้า
ผมมีอะไรทำคนเดียว
เหรอ
มันโลกจัด
ลก
งูสิงเนื้อตัวเบลอทำความสะอาดบ้านเลย
มา เหรอ มารอบนี้บ้านสะอาดเอี่ยมอ่องเลย
เท่ากัน
เท่าไหม
ก็อย่างนี้หรือเปล่า
ครึ่งนิ้วอ่ะ9 ครึ่งกับ10 9 ครึ่งกับ10 ครึ่งหรือเปล่าที่ผม อันนี้10 ครึ่งอันนี้9 ครึ่งเหรอหรือ9
2 2 5 5 10 แต่
สังเกตว่าใส่เข้าไปยางมันจะหบดึงเข้าไปไม่เหมือนอันนี้อันนี้จะล้นออก
แต่เบอร์ยางเหมือนกัน
เส้นละ800มันจะคุ้มไหมนะยังไม่ใช้คุ้มเลย
จะไปกินแล้ว
กินข้าวยังพี่เก่งไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือไป ลูกค้าเขารอรับรถอยู่เนี่ยลายเนี่ยสวยเนี่ยรถคันเนี้ยสวย
ส่วนมากก็โดยทั่วไปก็เป็นลายนี้
หน้าเท่ากันไหมหน้าแม็กเท่ากันไหม
อันนี้ของลายแท้เลยเป็นนิโตะ
ไม่แม็กเท่ากันไหมวัดดูให้หน่อยสิแม็กเท่ากันไหม
คล้ายๆกันเลย
TE 3อันนี้ TE 37ไหม
แค่ออฟตัวนี้มัน
ก้านไม่เหมือนกันนะอันนั้นก้านใหญ่กว่า ดูหล่อกว่า อันเนี้ยดูหล่อกว่าล้อน่าจะวงเท่าไหร่20
นั่นแหละ อ๋อ
ขอบ20แล้วเนี่ย
นี่มัน10 ครึ่ง
อันนี้ก็ R18 เนี่ยขอบ18เหมือนกันเนี่ย
เบอร์เดียวกัน
10 ครึ่งเหมือนกัน เฮ้ยข้างหน้าเขา10 ครึ่งข้างหลังก็ต้อง11ที่ ของผมแค่9เอง
ส่วนมากเบอร์มันจะพิมพ์ไว้ข้างใน
เบอร์ไหนเบอร์แม็กอะ
ไอ้รุ่นความกว้างแม่งชอบพิมพ์ไว้ข้างใน
เจแปนเลยนะ ของแท้นะเนี่ย เหรอ <laughs> บ้านพี่เก่งไม่เหงาเลยอ่ะดูเดตุ๊บตุ๊บตับตับตลอดเลยมีเพลงเหรอ
ข้างในเข้ากันหน้าหลัง
อันนี้เท่ากัน
หน้าหลังเข้ากันอันนี้มันกลับได้ ที่955อันนี้ไม่9 5กิโลที่800
โอเค โอ
ส่วนมากก็จะเป็นลายนี้แหละลายยอดนิยม
้ บ้านพี่เก่งตอนนี้สะอาด น่าอยู่เลย ของน่าจะเจอจากที่ไม่เคยเจอน่าจะเจอนะของอ่ะ เจอหลายอย่างไหม
ใช่
ของหายไปหลายอย่างไม่ได้ไปไหนหรอก
โอ้ยได้อะไรอะไรหมกไว้เพี้ย
หมกไว้ในนี้นะ เนี่ยดูดิ ลืมเลยอ่ะพอ เอาของออกนี่โล่งจัดเลย
สุดท้ายได้ยังอยู่นั่นอยู่เลย
เฟืองท้ายรถตู้นะ
เออ เปลี่ยนตีหนึ่ง
เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยนแล้วแหละมันไม่ซิ่งเหมือนเดิมแล้ว มันล้าแล้ว เฟือง12ไปไม่ไหวแล้วพี่
ล้นใช่ไหม
ฟันจุกตูด มันเครื่องมันก็ล้าไปเรื่อยเนาะ
ไม่มันต้องมาตั้งวาล์วมั่ง
ไม่ใช่คือตอน map อ่ะคือตอน remap เรา remap ใส่เฟืองท้ายนี่ไง10 41ไง
แต่คันนั้นเปลืองไอ้นี่มันก็ทำมันอ่ะ มันต้องเช็คปรับตั้งวาล์วมั่งแล้วก็
อู้พี่เวลาวิ่ง120 104เนี่ยมีผลเลยนะเครื่องมันไม่เบาเลยอ่ะมันหนักตลอดเลยอ่ะ มันต้านลมอ่ะ แต่ถ้าวิ่งประมาณ100 120เนี่ยพอดี
ขนาดรถไม่มีเบาะนะ
พอดี <laughs> ขนาดรถไม่มีเบาะยังว่า
37 อ่ะดีแล้ว11 4 11 41
43ไงไม่มีเหรอ
39
11 43อ่ะ
ก็39มันก็มากกว่า11เอ้ย10 41หน่อยเดียวเองของมากกว่าของเดิมหน่อยเดียวมันก็37
เอา41พอดีล่ะ
ก็ที่ซื้อเชียงกงมาใส่ลูกนั้นแหละ
ครับ
กำลังเพราะว่าไอ้เครื่อง3,000มันก็37ตอนนั้นก็37แต่ยางใหญ่ไม่
พี่เก่งครับ เขาเรียกว่าเป็นทนแนน ละรอเลย นี่ผมก็จะฝากเจ้ายีราฟไว้กับพี่เก่ง
เปลี่ยน
ให้พี่เก่ง
อย่างนึงแล้วก็พักอีกอย่างนึง หางานเพิ่มให้
ไอเนี่ยรถผมเวลาตกหลุมท้ายมัน เป็นไร
ก็แหละ
นี่เลย
โช้คด้วยหรือเปล่า
มันผมเอาโช้ครถตู้มาใส่ ไอโช้คของมันน่ะที่ปรับระดับได้ไปอยู่รถตู้ แล้วทีนี้เราจะแก้ไงซื้อโช้คใหม่ใส่เหรออันตรายมากพี่เก่งตกหลุมเมื่อกี้แซงรถ10 ล้อ
ว่าโช้ครถตู้มันแข็งนะ
นั่นแหละไม่ดึงไม่อะไรเลย
หนืดนะหนืดมากเลยนะโช้ครถตู้
เราจะซื้ออะไรใส่
ขนาดแบบว่าเราใช้มันนานๆแล้วมันยังหนืดเลย
เราจะใส่อะไร
ก็ให้มันนุ่มลงมาหน่อยไม่ให้มันกระโดด
ให้มันดึง ตอนนี้มันไม่ดึง
คือยุบง่ายแต่ดึงช้า
ดึงช้าใช่
มันต้องเป็นโช้คแต่งแล้ว
โชคอย่างนั้นเหรอนั่นนะ งั้นนะ เมื่อกี้ผมมาเส้นเนี้ยเส้นไอ้รถ10 ล้อเยอะๆหลุมเยอะๆเนี่ย
โอ้ยวังน้อยอ่ะ
วังน้อยลัดมาเนี่ยใช่
ของเจ็ดอ่ะ
พอเร่งแซงเนาะรถ10 ล้อเนาะท้ายอย่างนี้แหละ แล้วทั้งหลุมทั้งไอ้เนี่ย
คุยอย่างเดียว
เวียงจะลงอย่างเดียวถ้าคนขับรถแบบมืออ่อนๆเนี่ยลงแน่
คันนี้มันเฟืองท้ายอะไรวะ
3.5 เปลี่ยนแล้ว12 43มันวิ่งดีเด้
อ๋อเออใช่เพราะคันนี้เดิมๆมันเป็น39
ใช่
เป็นตัวสูง
ใช่ตัวสูง เฟืองท้ายน่ะวิ่งดีแต่รถน่ะเวลาตกหลุมแล้วมันพอเปลี่ยนยางตัวนี้เห็นผลเลย มันลมมันเยอะไปหรือเปล่าหรือยังไง
ต้องเอาลมมันอ่อน
อ่อนๆน่ะไอ้ยางนั้นน่ะขับดี
นี่เติมมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ดูมันแก้มมัน
40
แตะพื้นหน่อยเดียวแต่ท้ายมันเบามากเลย
ครับ 40 แตะพื้นแล้วทีเนี้ย
ไอ้นั่นรั่วไหมน้ำ ท่อน้ำ
นะ ไม่รั่วไม่รั่วดีอยู่
ร้านก็โทรมาถามอยู่เป็นไงบ้างวะ
ไม่รั่วหรอก ถ้ารั่วก็ ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงแล้วยกกันวันนั้นจนเจ็บหลังเจ็บเอวกันไปแบบโอ้โห
ยกไงเจ็บหลังเจ็บเลย
ก็ยกเหมือนที่เรายกอยู่ปั๊มนั่นเลยไม่มีเครื่องมือช่วยเลยเคนเคินก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้เลย
ร้าน ตอนนี้มันไปไหนไม่ได้เลยรีบทำรถเดี๋ยวเขาจะมาเอารถ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ให้ รถตู้
อะไร มีของอยู่บนรถหรือเปล่า
นี่
จะ
เรียนยาง
ไป หาพี่เกียรติ
กลับมาเนี่ยบุรีรัมย์อ่ะไปกลับมายังไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะ
เออเดี๋ยวเติมให้
ไม่แดงเลย
เติมให้
เดี๋ยวเติมให้
ไม่มันยังไม่แดงเลย
ยังไม่แดง
ปกติอ่ะมันไปกลับไม่ถึงเนี่ย
มันประหยัด
เครื่องเท่าไหร่พี่2,500เหรอ
3,000
3,000
พี่เก่งต้องไล่เฟืองท้ายแล้วพี่ เอา
นะมันเปลี่ยนเป็นยางใหญ่
ไม่เอาลูกที่อยู่รถตู้ผมมาใส่ ที่ผมกำลังจะเอาออกไอ้ 3.5 ลองใส่ดูเครื่อง 3,000 อ่ะ โอ้ผมว่า สั่นสะท้านเลยอ่ะ กือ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 เลยนะ
อันนี้มันจะทรงรถนักเรียนไง
ทรงลุงทรงลุง
ทรงลุงทรงรถนักเรียน
ตำรวจจับรถไอ้ยีราฟนี่แหละผมบอกรถผมทรงลุงนะ โดนไป500อ่ะ โอเคครับผม ก็ เอารถมาให้พี่เก่งดูแลให้ ก็ยืมรถพี่เก่งด้วยแหละ เพราะว่าเย็นนี้ว่าจะไปหาพี่เกียรติ ก็ต้องกลับไปเอาเครื่องให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะเครื่องลูกค้าที่อยู่เซียงกงบางน้อยเอาเครื่องลูกค้ามาเปลี่ยนใช่น้ำเข้า
เอ้าเหรอ
เสียต่อแกรับผิดชอบดีเดี๋ยวแกก็เปลี่ยนให้ แต่ว่าต้องรอวันจันทร์ผมก็ต้องไปย้ายนี่ไงเอกสารก็จะมาบ้านพี่เก่งวันจันทร์พอดีเลยไปย้ายทำเรื่องโอนย้ายจากอยุธยาไปที่ยโสให้เขา พอดีเลยนี่ก็ได้ถังน้ำมันได้ขาเหยียบเบรกเสียยางมาได้ สายเบรกหัวกระตูนสายเกียร์หัวกระตูนมาพอดีเลย สายเกียร์คันนั้นมันเข้ายาก โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ